อ่ะครับวันนี้เรามารับชมคอกเด็กนะครับผมที่ทำจากท่อ พี วี ซี นะครับ ก็สั่งซื้อมาจาก Lazada นะครับ ก็ประมาณพันกว่าบาทนะครับผมก็เหมาะกับเด็กเล็กนะครับผมที่กำลังหัดเดินหัดยืนนะครับผมก็จะเป็นที่เล่นสนุกอ่าจ๊ะจ๋าสวัสดีค่ะเร็ว
สวัสดีค่ะ
อ่าแนะนำหน่อยแนะนำหน่อยสนุกไหมตรงนี้ดีไหม <laughs> อยู่กับน้องนะพี่จ๊ะจ๋าเล่นกับน้องวาวาอันนี้ก็จะเป็นที่เล่นของเด็กๆนะครับครับก็จะมีประตูนะครับผมอันนี้ก็จะประตูเข้าครับผมถ้ามีประตูนี่จะจะพันกว่าบาทแต่ถ้าไม่มีก็จะไม่ไม่ถึงพันนะครับผมอันนี้ประตูเข้าได้นะครับเปิดเปิดนี่ครับผมเปิดปุ๊บนี่ครับครับผมเปิดสองอันนะครับผมก็ก็ค่อนข้างเหนียวนะครับผมเป็นท่อน้ำ พี พี ซี ไทยนะครับครับจะเล่นของเด็กๆครับสนุกสนานครับผม
ใช่เอ้ย
วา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 ครับ
ว้าว้า
วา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 สวัสดีท่านผู้ชมหน่อยเร็ว
ว้า จะไปหาพ่อ
เร็วเร็วสวัสดีค่ะเร็วสวัสดีค่ะเร็วสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน่ารักมากครับอ่ะครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับบ๊ายบายเร็วบ๊ายบายพี่จ๋าบ๊ายบายบ๊ายบาย